สวัสดีค่ะ พ้อกับฟาร์มหมูป่าตายายแล้วนะคะ นี่ มาอัปเดต อันนาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็นาหยอด ตากะเกี่ยวไปเรียบร้อยนี่ค่ะ บ่พอไร่ดอก เท่าใดก็เท่านี่ นาหยอดจักงาน 70 ตาราง 70 ตารางวาได้ข้าวหกถุงปุ๋ยมัดปากค่ะนี่ ตาตีเอา ข้าวตี ข้าวทุบ ตีข้าวเอา เมื่อคืนนี่ก็รถมาเกี่ยวให้ค่ะ รถเกี่ยวสองคัน เพิ่นฟ้าวมาเกี่ยวให้ ให้มันแล้วตะเว็นเนาะค่ะเนาะ นาเกี่ยวก็ 6 ไร่หนึ่งดอกค่ะ เพราะว่านา 10 กว่าไร่ก็ปลูกยูคาไป 4 ไร่ เหลืออยู่ 6 ไร่กว่า นี่ค่ะ นี่เหลือไฮ่นี่ล่ะ มันล้ม ตาเลยบ่ให้เขาเกี่ยว เขาเกี่ยวบ่หล่อนไหมค่ะ คันมันล้มเขาสิเกี่ยวบ่หล่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ตาก็เลยบ่ให้เขาเกี่ยว ลาวสิเกี่ยวเองไฮ่นี่ เหลือไฮ่เดียวเท่านี้ล่ะค่ะ ย้านเพิ่นเกี่ยวบ่หล่อน มันล้มโพด นี่เป็นข้าวเหนียวค่ะนี่ ข้าวนาหยอดบางนึงก็เป็นข้าวเหนียวค่ะ นี่ อันนี้ นี่ส่วนที่เหลือเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ก็เกี่ยวแล้ว เกี่ยวแล้วเบิดพุ้นน่ะ เบิดแล้วล่ะค่ะนี่ นี่ สุดพุ้นละ สุดต้นยาง สุดหลักขาวๆ พุ้นละ ตียาย นี่ นี่ เกี่ยวเบิดละค่ะ เมื่อคืนก็รถเกี่ยวแล้ว มา โอ้ มาจักทุ่มเนาะ ก็บ่ได้เบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าแล้ว 4 ทุ่มค่ะ เกี่ยวแล้ว 4 ทุ่ม มากลางคืน ต่อคิวจากผู้อื่นเพิ่น นี่ค่ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียว ฮอดต้นยางนั่นค่ะ นั่น ฮอดต้นยางไฮ่สองไฮ่นี่ล่ะ เป็นข้าวนาดำที่ยายเคยถ่ายคลิปดำนาไหมค่ะนี่ ดำสองไฮ่ ได้ผลผลิตดีอยู่ค่ะ ก็ได้หลายอยู่ ทอยายตากนั่นล่ะ ก็ได้อัน <coughs> สามอุ้ม สามอุ้มรถน้อยเนาะค่ะเนาะ มันบ่ใหญ่ ได้สามอุ้มรถน้อยนะ รถเกี่ยวข้าวรุ่นน้อยไหมคะ บ่แม่นรุ่นใหญ่ ก็เต็มรถแล้วเขาก็ไปเท เขาไปเทสามเทื่อค่ะ จักสิได้จักถุงก็บ่ได้กรอกเนาะค่ะเนาะ กำลังตาก ยายก็ถ่ายท่ารถเอาไปเท ก็ถ่ายท่ายายตากยามเช้านี่ค่ะ มันก็เกี่ยวบ่เบิดดอกค่ะ ต้องมาเล็มอีกนั่น นำข้างกันแท้ รถก็บ่เห็นหุง คนสิเล็มนำก้นก็คือกันค่ะ เขาเล็มนำก้นก็บ่เห็นหุงเล็ม ก็เลยยามมื้อเช้าค่อยสิเล็ม พอดียายว่าสิเล็มก็สิได้ไปประชุม อสม. เนาะค่ะเนาะ สิให้ตามาเล็มผู้เดียว ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่แหละ นี่เห็นบ่ มันบ่หล่อน รถเกี่ยวมันเกี่ยวบ่ค่อยหล่อนไหมค่ะ เขาบ่เห็นหุง ยามกลางคืน แต่เฮาก็อยากแล้วเนาะ บ่เห็นหุงก็เป็นหยัง ยามมื้อเช้าสิมาเล็มเอาซั่นดอก <laughs> มันข้างกันแท้นั่น เกี่ยวบ่หมดดอกค่ะ บ่ค่อยหล่อนดอก แต่ว่าก็บ่ค่อยเหี่ยดอก มันบ่เหี่ย มันบ่หล่อน เฮาก็เกี่ยวเอาเนาะค่ะเนาะ พุ้นก็เป็นป่ายูคา แต่เก่าก็เฮ็ดนา 10 กว่าไร่ล่ะค่ะ เฮ็ดนา 10 กว่าไร่ บัดนี้ไปเป็นอันป่ายูคาเนาะค่ะ เห็นบ่ ป่ายูคาก็ตัดแล้ว ฝนมาพอดีค่ะ น้ำโหงตาย ตายน้ำ <laughs> โซ่น้ำตายก็มี ก็เลยได้มาสามใหม่ กำลังเกิดหลายอยู่ค่ะ ก็สิพาย่างไปเบิ่งไฮ่ยูคาเนาะค่ะเนาะ อันสวนยูคานี่ก็เป็นอันลูกชายปลูกค่ะ ลูกชายใหญ่ เขาให้มาปลูกถาเขา แต่เขาไปไต้หวัน เขาไปไต้หวัน 3 ปี เขาก็มาตัด ตัดแล้วแล้วมันตาย เขาก็ให้มาสามใหม่ค่ะ <coughs> มาสามก็บ่ได้ บ่ทันได้เอาหุ่นเนาะค่ะ นั่นก็ติดดีดีเลยค่ะนี่ นี่ซุมยูคาสามเลยค่ะนี่ เกิดดีอยู่ งามอยู่ ติดแท้ ติดทุกต้นค่ะ บ่ตายจักต้น เพราะว่าก่อนปลูกเอาอัน แต่เก่ายายปลูกนี่มันสิตายหลายเลยค่ะ อันนี้บ่มีตายเลย ยังสู่ต้นค่ะนี่ มันอันใส่ฟูรดานห้องโถห้องก้นมัน ปวกหลายค่ะ ที่บ่อนนี่ปวกหลาย นี่เฮ็ดนาก็บ่งามดอก เฮ็ดอ้อยก็บ่งาม ก็เลยมาปลูกยูคา ขนาดว่าปลูกยูคาทนๆ เนาะค่ะเนาะ มันก็ยังตายพุ้น ผมว่าตายสามวางพี่น้องเบิ่งแหน่ นี่ เอามาปลูกซ่อม 600 ต้นบ่ นี่ ยังบ่พอ ยังบ่ทั่ว บ่ทั่วเพิ่นก็เลยว่าเอาส่ำนี้ บ่อนต่ำๆ ค่ะ มันต่ำอยู่หั่นล่ะ มันยังก็เอา มันบ่ยังก็บ่เอา เพราะว่าตัดแล้วแล้วฝนมา ฝนใหญ่มาพอดีค่ะ มันก็เป็นที่นาเนาะค่ะเนาะ น้ำก็มาลวดเลย แช่เลย มันหันใจบ่ได้ซั่นตั๊ว เพราะว่าคันมันสูงๆ สิมันบ่ตาย แต่ว่ามันอยู่จ้ำขี้ดินเนาะ เขาตัดเหง้าจ้ำดินแบบนี้ น้ำมาท่วม มันก็บ่ได้รับแสงแดด มันก็เน่าตายซั่นตั๊วเนาะพี่น้อง นี่ เนื้อเยื่อเด้อค่ะนี่ เนื้อเยื่อยอดแดงบ่นี่ เพิ่นซื้อมาเองเพิ่นล่ะ ยายก็มาซ่อมซอย พุ้น ทางพุ้นก็หนาอยู่ อันนี้แม่นซ่อมใหม่มันก็สิใหญ่ทันกันอยู่ดอก เพราะมันว่างไกลเนาะค่ะเนาะ นั่นซุมนั่น อันซุมนั่นมันบ่ตายค่ะ อันนี้ก็ส่วนที่เหลือมันแหละ มันก็ว่าก็เป็นวักเป็นตอนอยู่ คันซ้ำกลางเขาจั่งซี้ก็อาจสิใหญ่บ่ทันเขาเนาะค่ะ ใหญ่ยากอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ มันใกล้กันนี่ ระวังใกล้กันเกินไป ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ยายแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายได้เฮ็ดคลิปหน้าต่อไป มาอัปเดตให้เบิ่งค่ะ เกี่ยวแล้วข้าวในนา แต่กี้นาเกี่ยวยายกะนั่นละ เกี่ยวเองทุบเองหั้นได้หกถุงปุ๋ย ที่ 70 ตารางวาค่ะ บ่อนยายถ่ายให้เบิ่งข้าวนาหยอดค่ะ ได้หกถุงปุ๋ย ตาทุบเอง อันซุมนี้ก็ได้เท่าใดก็สิอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้รถเกี่ยวแล้วเมื่อคืนนี้ค่ะ ยังบ่ทันมาเล็ม ตอนนี้เนาะค่ะเนาะ บ่มีหยังหลาย เว้าให้ฟัง สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ติดตามยายแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายได้เฮ็ดคลิปหน้าต่อไป สวัสดีค่ะ